วันนี้นะคะมิสเตอร์โดนัทมาตัดหญ้าเด้อ สิกินหยังเนาะมื้อนี้ ค่าแรงเป็นไอศกรีมบ่ล่ะมื้อนี้ กลับบ้านได้แล้ว แม่ให้อภัยแล้ว บุญรอด ปะ กลับบ้าน สิเฝ้านี่เหรอ กลับบ้านมาเร็ว โดนัทอุ้มเอาน้องลูก ไป กลับบ้าน ขึ้นรถเลย กลับบ้าน